ช่วงเวลาต่อไปนี้ท่านจะได้พบกับรายการวิทยุแนวใหม่ พูดทะลุไมค์ไกลทะลุจักรวาลประเภทรายการร้อยแปดพันเก้า พบกับข่าวเบื้องลึกเบื้องลับ จับออกมาสับ จับออกมาเจาะ ทั้งเคาะทั้งขุด ว่ากันเป็นชุดๆโดยเกล้ากระผมนายกระเบนธง
รายงานข่าวจากวงการแพทย์แจ้งว่ามหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกเกือบสามสิบมหาวิทยาลัยนำโดยมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดได้เปิดเผยรายงานเกี่ยวกับสารอาหารเบต้ากลูแคนว่าในปัจจุบันเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์เคยค้นพบศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์วิจิตรบุญญาโหตระได้บันทึกเรื่องเบต้ากลูแคนไว้ในหนังสือศาสตร์ชลาวัยว่าเบต้ากลูแคนจะเป็นสารอาหารธรรมชาติที่มีคุณสมบัติเป็นยาที่ดีที่สุดในโลกอย.ของประเทศสหรัฐอเมริกาจัดให้เป็นอาหารเสริมที่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ เบต้ากลูแคนใช้ป้องกันและรักษาโรคมะเร็งสำหรับนายแพทย์นิวัฒน์ศิตลักษณ์ได้กล่าวไว้ในหนังสือการแพทย์บูรณาการว่าเบต้ากลูแคนคือผู้ฆ่ามะเร็งตัวจริงส่วนศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้เปิดเผยไว้ในหนังสือชื่อเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์เคยค้นพบเหมาะสำหรับผู้ที่รักสุขภาพและผู้ป่วยเป็นโรคภูมิแพ้โรคเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคหัวใจโรคอัมพฤกษ์อัมพาตมือชาเท้าชาไม่มีแรงโรคตับโรคไตโรคกระดูกเสื่อมหรือโรคร้ายอย่างมะเร็งตลอดจนโรคอื่นๆ
วันนี้ผมก็จะได้มีโอกาสมาเล่าถึงผลิตภัณฑ์ที่ผมถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดในโลกนะครับแต่ร้อยร้อยมิลลิกรัมเนี่ยราคาถึงสองร้อยดอลลาร์ต่อเม็ดนะก็ประมาณจะประมาณเจ็ดพันบาทต่อเม็ดนะครับซึ่งทำให้ขณะนั้นมีประโยชน์สำหรับการวิจัยอย่างเดียวนะครับ ภาคสองเบต้ากลูแคนฮะ คือคือถ้าเราเอาถึงมหาลัยรับรองนะฮะมีเกือบสี่สิบมหาลัยที่หนึ่งของโลกเลยนะฮะ top ร้อยเนี่ยหลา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 ยมหาลัยนะอันนี้หนึ่งมหาลัยฮาร์วาร์ดเนี่ย top หนึ่งของโลกนะไอ้สองคือตูเลนที่ผมได้เรียนมาและตูเลนเนี่ยจับเรื่องนี้มาตลอดเลยนะฮะเรื่องเรื่องไอ้ไอ้เบต้ากลูแคน ต่อมาก็ เอฟ ดี เอ อเมริกานะฮะแล้วก็เบเลอร์แล้วแมคกิลนะแคลิฟอร์เนียดุกนะแล้วก็วอชิงตันแล้วก็แม้แต่สถาบันวิจัยรังสีครับสหรัฐอเมริกาเข้าศึกษานอกจากนี้มีฮะในอเมริกาเนี่ยได้เอาเบต้ากลูแคนเนี่ยแกแคนาดาไปรักษาโรคแอนแทรกแอนแทรกนี่เขากลัวมากในสงครามไอ้เชื้อโรคนะ ตัวเดียวเลยนะ ตัวเดียวที่รักษาแอนแทรกแล้วก็ทำให้คนรอดได้คือเบต้ากลูแคนฮะเพราะการที่เบต้ากลูแคนเนี่ยสามารถทำให้แอนแทรกหายได้เนี่ยมันถือเป็นไม่ต้องถามเรื่องอื่นนะฮะ อันนี้เราดูนะแอนแทรกนี่เป็นตัวที่ถึงจะหน้าและทำโดยรัฐบาลอเมริกันเพราะฉะนั้นตัวรัฐบาลที่เป็นเนี่ยจะเอาเอาเอาแอนแทรกใส่ตามกฎหมายมันเปิดแล้วตายติดเชื้อโรคนะถ้าแอนแทรกตายแน่ๆถ้าเป็นนะแต่ตัวนี้ปรากฏว่าทดลองไม่ได้ทดลองในคนทดลองในหนูนะเพราะในคนเขาไม่ยอมผิดกฎหมายฮะเขาถือว่าโรคนั้นร้ายแรงเกินที่จะทดลองในคนทดลองในหนูหนูรอดเลยฮะ
ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้ยืนยันไว้ชัดเจนว่าเบต้ากลูแคนเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์เคยค้นพบท่านที่สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ศูนย์สุขภาพหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด สาม หก ห้า สอง เก้า และหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า สาม ศูนย์ สาม เก้า สี่
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน กระเบนธงมาแล้วครับพูดทะลุไมค์ ไกลทะลุจักรวาล อ่ะก็เอาของดีมาบอก ก็อย่างที่ ว่ากันเป็นประจำทุกวันทุกคืนนี่แหละครับก็คือเรื่องของเบต้ากลูแคน ไม่รู้ไม่ได้แล้วครับ มันเป็นของใหม่ถึงเพิ่งเข้ามาไม่ถึงสามปี ศูนย์สุขภาพเบต้าวันฉลองครบรอบสองปีผ่านไปแล้ว ผ่านไปแล้ว หลายท่านฟังกระเบนธงอยู่ทุกวันทุกคืนรู้จักดี หลายท่านเพิ่งหมุนคลื่นมาฟังเอ๊ะมันเป็นยังไงไออาหารเสริมหรือว่าเป็นยามหัศจรรย์เป็นยาอะไรอะไรกระเบนธงก็เล่าให้ฟังบอกเออ ไอเบต้ากลูแคนเนี่ยมันไม่ใช่ยาเคมี ไม่ใช่ยาสมุนไพร ไม่มีผลข้างเคียงต่อร่างกาย มันมีแต่ผลดีอย่างเดียว ทำไมกระเบนธงถึงพูดอย่างนี้ นี่เป็นงานทางวิชาการครับ มหาวิทยาลัยต่างๆทั่วโลก สามสี่สิบ แห่ง อย่างเช่นมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดทูเลนเบเลอร์ดุกแคลิฟอร์เนียวอชิงตันลุยส์วิล เรียกว่ามีเอกสารทางวิชาการเป็นพันๆรายงานครับ ที่รับรองผลการค้นคว้าคุณสมบัติของเบต้ากลูแคน แล้วก็ออกมาบอกว่า มัน มีคุณสมบัติมหัศจรรย์ เป็นอาหารเสริมก็ได้ เป็นยารักษาโรคก็ได้ หลายโรคด้วยกันครับแต่ไม่ทุกโรค อย่างเช่นโรคหัวใจ โรคเอดส์โรคชาตามปลายมือปลายเท้าอัมพฤกษ์อัมพาตเบาหวานถุงลมโป่งพองไขมันอุดตันในหลอดเลือดเชื้อรารักษาแผลจากการผ่าตัด รูมาตอยปอดบวม งูสวัดภูมิแพ้โรคเกาต์โรคปอดโรคตับโรคชรา แม้กระทั่งโรคร้ายอย่างมะเร็ง และโดยเฉพาะไอ้โรคมะเร็งเนี่ย สรรพคุณมันป้องกันได้และก็รักษาได้ ร่างกายเราได้รับเบต้ากลูแคนมันจะไปสร้างเม็ดเลือดขาวขนาดใหญ่ที่เขาเรียกไมโครฟาจ ไอ้ตัวนี้ครับ มันจะกระตุ้นให้มีความสามารถเห็นเชื้อมะเร็ง พอมันเจอเชื้อมะเร็งปลาบมันเข้าไปฆ่าเลยครับ เข้าไปทำลายทำให้เซลล์มะเร็งฝ่อไปทีละนิดนิดนิด ไม่มีผลข้างเคียงต่อร่างกาย ไม่มีผลข้างเคียง นะหลายประเทศอนุญาตให้แพทย์เนี่ย
นำไปใช้ในโรงพยาบาล ในเกาหลีในญี่ปุ่นในจีนในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาอนุญาต ให้หมอหรือให้แพทย์เนี่ยใช้ร่วมกับยาเคมีและรังสีบำบัด ในการรักษาโรคมะเร็งในหลายประเทศ อันนี้เป็นข่าวล่าสุดจากหนังสือเบต้ากลูแคนเสริมภูมิคุ้มกัน ของดร.วิยากระดุมพา บันทึกไว้ชัดเจนครับ นะเกี่ยวกับผลการทดลองไม่ใช่ทดลองแล้วครับเขาไปรักษาคนไข้ดร.ปีเตอร์แมนแซน คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเบเลอร์สหรัฐอเมริกา บอกว่าคนป่วยด้วยโรคมะเร็ง รับประทานเบต้ากลูแคน ขนาดก้อนมะเร็งได้ลดลงอย่างน่าอัศจรรย์ ก้อนมะเร็งได้ลดลงอย่างน่าอัศจรรย์ในเวลาห้าวันก้อนเนื้อขนาดเล็กหายไปหมด ขณะที่ก้อนใหญ่ลดลงมาก อันนี้ผลงานชัดเจนครับ เป็นบันทึกทางด้านวิชาการ เบต้ากลูแคนสามารถเพิ่มอัตราการรอดชีวิตโดยยับยั้งการตายของเซลล์ตับ ให้มีประสิทธิภาพในการ มีคุณสมบัติในการกินสิ่งแปลกปลอม อันนี้เป็นบันทึกของคณะแพทยศาสตร์ที่สหรัฐอเมริกา นะหลายคนบอกเอ๊ะกระเบนธงมันจะมีผลข้างคงข้างเคียงไม่มีแล้วครับ แม้กระทั่งนมเด็กเขาไปใส่ในนมเด็กอ่ะ อ่าคลอดแว่แว่แว่แม่นมยี่ห้อเอ็นฟาโกรของบริษัทมิดจอห์นสัน นะกล่องสีส้มๆเขาจะเขียนข้างกล่องเลยมีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนเพราะอะไรครับ เขาต้องการให้เด็กมีภูมิต้านทานมีภูมิคุ้มกัน คือเหมือนอาหารเสริม นะแต่ถ้าป่วยแล้วเนี่ยต้องรับประทานอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน มิลลิกรัม ในโดสของเบต้ากลูแคนก็อย่างน้อยก็เช้าสองเย็นสองวันละสี่เม็ด อันนั้นล่ะคุ้มได้เลยครับ นะ หลายโรคที่กระเบนธงบอกไว้ ศูนย์สุขภาพเบต้าวันของเบต้าวันได้รับอนุญาตจากอย.เรียบร้อยมีเครื่องหมายอย.สบายใจ นะสบายใจเอาจดหมายเลขโทรศัพท์ไว้ หลังเก้าโมงเช้าโทรศัพท์เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ที่กระเบนธงหรือว่าศูนย์สุขภาพ เบต้าวัน หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ สอง สาม เจ็ด สาม หก ห้า สอง เก้า หรือจะโทรศัพท์มาที่กระเบนธงได้เลยไม่ต้องเกรงใจ นะจะปรับทุกข์ปรับสุขสั่งซื้อเบต้ากลูแคน เอาเลยครับจะรีบส่งให้วันนี้พรุ่งนี้ก็ได้รับแล้วสบายใจได้ ของกระเบนธงนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม ก็ต้องดูแลสุขภาพกันก็เป็นตรงถึงบอกจะกินยามากจะอย่ากินยาอย่าบ้าหาหมอ ยาเคมีบางทีกินไปกินไปกินไปก็เกิดผลข้างเคียง เหนื่อยฮะบางทีก็เหนื่อยบางทีก็เออท้อมันก็ช่วยอะไรไม่ได้ ก็เป็นตรงเคยเล่าเรื่องของดอนสอนระเบียบ นักร้องชื่อดังก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไปครึ่งซีก คือเคยอ่านเรื่องราวของ ดอนสอนระเบียบหลายปีก่อนก็ก็ ก็ ก็สะท้อนใจครับมันเป็นอุทาหรณ์ซึ่งกระเบนธงเคยเล่าให้ฟังหลายครั้งในรายการนี้ ดอนสอนระเบียบนี่เป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งครับ นะป่วยด้วยการ เป็นเขาเรียกอะไรเป็นอัมพฤกษ์จากเส้นเลือดในสมองอุดตัน คือไอ้โรคเนี้ยคุณผู้ฟังโดยมากเนี่ยมักจะเป็นกับคนที่มีความดันโลหิตสูง หรือว่าเป็นเบาหวานมานาน มันจะเกิดขึ้นฉับพลันทันทีทันใดครับ แบบไม่นึกไม่ฝันไม่คาดไม่ฝัน มันก็เลยทำให้คนป่วยเนี่ยตกใจ วิตกกังวล เหมือนกับเรื่องของคุณดอนสอนระเบียบที่กระเบนธงเคยเล่าให้ฟัง ซึ่งไอ้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็นอกจากจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกระทันหัน คือทำใจไม่ได้แล้วครับ ฉันอยู่ดีๆไปไหนมาไหนสะดวกขับรถได้ร้องเพลงได้ อยู่มันเป็นขึ้นมานะ โอ้โหใครก็ช่วยไม่ได้ แล้วความกลัวอีกครับพอเป็นก็แล้วโอ้โหกลัวไม่หายเอ๊ะฉันเป็นยังไงนี่ กลัวจะพิการกลัวรักษาไม่หาย บางรายเป็นโรคซึมเศร้าตามไปอีก บางคนคิดไกลไปนู่นคุณผู้ฟังคิดจะฆ่าตัวตาย เคยคุยกับคุณดอนสอนระเบียบ ดอนเองก็ยอมรับว่า ผมก็เคยคิดจะฆ่าตัวตายเหมือนกันนะครับพี่ เพราะเมื่อคนที่ตกอยู่ในสภาพเหมือนผมเนี่ย ย่อมเป็นของแน่ซะยิ่งกว่าแน่ครับว่า มันก็ต้องดิ้นรนนะครับพี่ ดิ้นรนที่จะหาวิธีการรักษาต่างๆนานา นี่แหละครับคุณดอนสารภาพอย่างนี้ คือคุณดอนสอนระเบียบเนี่ยตอนแรกก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งโอ้ยหมดเงินไปเป็นแสนเป็นล้าน ก็ ถามว่าอาการเป็นไงก็ทุเลาขึ้นบ้างครับทุเลาขึ้นบ้างแค่นั้นเอง หลังจากนั้นก็ตระเวนไปนู่นตระเวนไปนี่ใครบอกหมอดีก็ไปใครบอกหมอดีก็ไปตระเวนรักษา เป็นหนูตะเภาลองยาไป คนแนะนำที่ตรงไหนไปหมดฮะ ถามว่าแล้วเป็นยังไงอาการก็ค่อยๆทุเลาขึ้น ที่เอามาเล่าเรื่องนี้นะครับหมอเขาเล่าให้กระเบนธงฟังที่เขาสัมผัสเรื่องนี้ เขาบอกว่า คุณดอนเนี่ย ไปขอรับการรักษาที่คลินิกแห่งหนึ่ง หมอจะต้องฉีดยาวันละเข็มวันละเข็มเข็มละเป็นหลายร้อยบาท หมอเขาบอกอะดอน คุณต้องมาฉีดทุกวันนะ ก็ หมดเงินไปเยอะนะครับ หมดเงินไปเยอะ ก็ไม่หาย หวังว่าจะหายฉีดยาทุกวันหวังว่าจะหายตอนนี้ก็ยังไม่หาย อาการของคุณดอดมันมันมันก็ค่อยทุเลาขึ้นไม่ใช่เพราะยาครับ คือถึงไม่ฉีดยาทำตัวดีอะไรดีมันก็ทุเลาขึ้น นะ เนี่ยอันนี้ก็ ก็ เป็นอุทาหรณ์ว่าโรคเนี่ยนะครับ แม้ไม่ต้องใช้ยา ผู้ป่วยส่วนมากก็จะค่อยๆทุเลาขึ้นเอง แต่คนป่วยก็ไปดิ้นรนดิ้นรนดิ้นรน หาสตางค์มารักษาตัวเองมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ แต่เรื่องมันไปแปลกตรงไหนคุณผู้ฟังไปแปลกตรงที่หมอบางคนเนี่ย ให้การรักษาในลักษณะต้องเสียเงินมากเสียค่าใช้จ่ายสูง ถ้ามาวิเคราะห์ดูว่าเอ๊ะเหตุใดหมอถึงทำอย่างนี้ มันก็ได้คำตอบมาสองอย่างคุณผู้ฟัง อย่างแรก หมอไม่รู้ หรือว่ารู้มาผิดๆแต่มีเจตนาดีหรือกุศลจิตมุ่งจะให้คนป่วยหาย ไอ้กรณีอย่างนี้แม้ไม่ผิดคุณธรรม แต่ก็ผิดในเชิงคุณภาพ จริงไหมครับ นี่ประการแรก และการที่สอง หมอรู้ดีว่า มันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง แต่มีอกุศลจิตมุ่งแต่จะเอาเงิน มุ่งแต่จะเอาเงินให้ได้มาก ไอ้กรณีอย่างนี้กระเบนธงบอกว่ามันผิดทั้งคุณธรรมมันผิดทั้งคุณภาพ เพราะเท่ากับเป็นการซ้ำเติม คนที่กำลังตกทุกขเวทนาอ่า อันนี้เป็นเรื่องจริงครับ เป็นเรื่องจริง ฉะนั้น มันต้องตรองดูให้ดีใช้วิจารณญาณให้ดี กระเบนธงถึงบอกแม้จะฟังรายการกระเบนธงนี่ฟังแล้วคิดฟังแล้วคิดฟังแล้วคิด เสียงคุณหมอสมศักดิ์แจ๋ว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 ดีที่สุดในโลกดีที่สุดก็อย่าเพิ่งเชื่อฟังแล้วคิด คิดว่าเออหมอขนาดนี้ขนาดศาสตราจารย์ขนาดนายแพทย์อดีตเป็นปลัดกระทรวงสาธารณสุข ของไม่ดีจริงอีไม่กล้ามาพูดอย่างนี้แล้วครับ เสียศักดิ์ศรีเสียยี่ห้อเสียชื่อเสียง มันต้องดีนะ แล้วมันก็ดีจริงๆครับ และโดยเฉพาะศูนย์สุขภาพเบต้าวันเนี่ยโอ้โหเกรดหนึ่งเกรดเอเลยครับ ที่เอามาขายตอนนี้ ขายมาได้สองสามเดือนในชุดใหม่เนี่ยเกรดใหม่นี่นะครับ นะเพิ่มเกรดมากกว่าเก่าเพิ่มคุณภาพมากกว่าเก่าเพิ่มปริมาณมากกว่าเก่า ฉะนั้นสมาชิกเก่าเมื่อปีก่อนเนี่ย กลับมามันไม่ถึงไม่ไม่ไม่เหมือนเดิมแล้วมันดีกว่าเก่าแล้วตอนนี้ คือมันจะพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆโลกมันไม่อยู่กับที่แล้วครับ ฉะนั้นสบายใจได้กระเบนธงถึงบอกว่า สั่งซื้อเบต้ากลูแคนจากศูนย์สุขภาพเบต้าวัน สบายใจได้ นะ ก็โทรศัพท์เข้ามาหลังเก้าโมงเช้า นะใครอยากได้หมายเลขโทรศัพท์เดี๋ยวจะบอกให้ตอนท้ายๆรายการ นอกจากกระเบนธงแล้วครับตอนต้นรายการนั้นเสียงแจ๋วเลยครับ ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ นายแพทย์ สมศักดิ์วรคามิน ท่านเป็นอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขครับ ท่านเป็นศาสตราจารย์ท่านเป็นหมอจบปริญญาเอกทางการแพทย์ และ เป็นนักวิจัยดีเด่นของสภาวิจัยแห่งชาติ ฉะนั้นไม่ธรรมดาเลยครับ กระเบนธงถึงบอกกับท่านทุกวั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 นให้ท่านฟังอย่างมีเหตุมีผลฟังอย่างมีสติ เคยได้ยินไหมครับ ท่านฟังสถานีวิทยุที่นู่นที่นี่หมุนเคลื่อนไปฟังที่นั่นที่นี่ดูเคเบิลทีวีโทรทัศน์ อะไรต่ออะไรเยอะแยะหมดท่านเคยได้ยินไหมครับว่าคนระดับปลัดกระทรวง และเป็นกระทรวงหมอ ออกมาพูดถึงเรื่องผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ดีที่สุดในโลก ไม่เคยได้ยินครับ ฉะนั้นอันนี้เป็นปรากฏการณ์ใหม่ เป็นปรากฏการณ์ใหม่ครับ เพราะว่าถ้าของไม่ดีจริงคนระดับนี้คงไม่กล้าออกมาพูด ท่านพูดเสียงจอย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 บอกว่าเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลก เหมาะสำหรับผู้รักสุขภาพ หมายความว่าไงครับผู้รักสุขภาพคือคนที่ ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ได้ไม่ป่วย อันนี้รับประทานน้อยได้คือวันละสองเม็ด สองเม็ดแคปซูล ถ้าคนที่เจ็บไข้ได้ป่วย ก็รับประทานมากกว่าสองเม็ด ไอ้ตัวนี้มันจะมีคุณสมบัติเสมือนยาครับ มีคุณสมบัติเป็นยาเบต้ากลูแคนนี่แหละครับ คุณหมอศักดิ์บอกว่าเบต้ากลูแคนเหมาะสำหรับผู้รักสุขภาพ และผู้ป่วยด้วยโรคภูมิแพ้เบาหวาน ความดันโลหิตสูงอัมพฤกษ์อัมพาต โรคข้อโรคกระดูกเสื่อมปวดเมื่อย ชาตามปลายมือปลายเท้าไม่มีแรง รักษาแผลจากการผ่าตัดโรคตับรูมาตอยโรคกระดูกเสื่อมโรคไตถุงลมโป่งพอง หรือว่าโรคร้ายอย่างมะเร็ง อันนี้ชัดเจน ชัดเจนนอกจากคุณหมอสมศักดิ์วรคามินแล้วเนี่ยนะครับ ยังมีอีกหลายหมอครับ ที่ออกมาเขียนเรื่องเบต้ากลูแคน จากนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ทั่วโลก ในญี่ปุ่น ก็มีคุณหมอชาวญี่ปุ่นไปเขียน โรงงานที่ญี่ปุ่นเขาก็ผลิตมาในรูปเป็นเจลเป็นน้ำ ในยุโรปก็แบบเดียวกับอเมริกาผลิตเป็นเม็ด นักวิทยาศาสตร์การแพทย์ของสวีเดนก็ออกมาเขียนของอังกฤษก็มาเขียน ของฝรั่งเศสก็มาเขียนเป็นภาษาฝรั่งเศส ส่วนของไทยนั้นคุณหมอสมศักดิ์นำทีมครับ คุณหมอสมศักดิ์ครับศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สมศักดิ์วรคามิน เขียนเล่มโตๆครับมีขายที่ศูนย์หนังสือจุฬา ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ชื่อหนังสือว่าเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลก ชื่ออย่างนี้เลยครับคุณผู้ฟัง คุณหมออีกคนนึงครับนายแพทย์นิวัฒน์สิทธลักษณ์นำทีม เขียนเรื่องการแพทย์บูรณาการ แล้วก็มีเรื่องของเบต้ากลูแคนในนี้ด้วยครับ มีเรื่องของเบต้ากลูแคนบอกว่าเบต้ากลูแคน คือผู้ฆ่ามะเร็งตัวจริง ไม่รู้ไม่ได้แล้ว ในบรรดาอาหารต่อต้านมะเร็งและเชื้อจุลินทรีย์ไม่มีใครเทียมทานสุดยอดอาหารต้านโรคเท่ากับเบต้ากลูแคน เบต้ากลูแคนกินเท่าไหร่ก็ได้ยิ่งมากยิ่งดีถ้ามีสตางค์ ยังไม่มีบันทึกถึงอาการข้างเคียงใดๆ เกี่ยวกับการรับประทานเบต้ากลูแคน ตั้งแต่ค้นพบมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม อีกท่านหนึ่งศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์วิจิตรบุญญโหตระ นี่ก็เขาเรียกกันอาจารย์หมอเหมือนกัน นะหมอสอนหมอ คุณหมอวิจิตรออกมาเขียนชื่อหนังสือศาสตร์ชะลอวัยเล่มใหญ่ครับ ในศาสตร์ชะลอวัยคุณหมอวิจิตร ศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์วิจิตรได้บันทึกไว้นะครับ บอกว่า เบต้ากลูแคน ใช้ป้องกันและรักษาโรคมะเร็ง ชัดเจนครับคุณผู้ฟัง ใช้ป้องกันและรักษาโรคมะเร็ง สมาคมบำบัดมะเร็งแห่งสหรัฐอเมริกา ได้ให้ปรัชญาแนวใหม่ในการต่อสู้กับโรคมะเร็ง คือตะโกนบอกหมอไปทั่วประเทศทั่วโลก บอกไปทั่วโลกว่าที่คุณหมอคุณหมอทั้งหลายเรียนมาที่แพทย์ทั้งหลายเรียนมาสามวิธี ตอนนี้มันไม่ได้ผลแล้วเรื่องของการรักษามะเร็ง กระเบนธงก็เลยเปรียบเลยว่าสามวิธีที่หมอเขาเรียนมาเนี่ย เหมือนกับท่องสูตรคูณสองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปด หมอเขาก็เอาอย่างนี้เหมือนกันหนึ่งผ่าตัดสองใช้รังสีสามเคมีบำบัดหนึ่งผ่าตัดสองใช้รังสีสามเคมีบำบัด แต่ผลสุดท้ายก็คือ ผลสุดท้ายก็คือโรคมะเร็งไม่ตายครับแต่คนตาย สมาคมบำบัดมะเร็งแห่งสหรัฐอเมริกาบอกเอางี้เอางี้ต้องเปลี่ยนใหม่ ต้องเพิ่มอีกวิธีหนึ่งหันมาทางแพทย์ทางเลือก คือวิธีที่สี่ หนึ่งผ่าตัดสองใช้รังสีสามเคมีบำบัดสี่ กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันเพื่อต่อสู้กับโรคมะเร็ง อันนี้แหละครับเจ๋งเป้งชัดเจน นี่แหละครับเป็นที่มาของเบต้ากลูแคน คุณสมบัติโดยย่อๆของเบต้ากลูแคนมันเป็นอย่างนี้จริงๆฉะนั้นสบายใจได้และโดยเฉพาะเบต้ากลูแคน ของศูนย์สุขภาพเบต้าวันเนี่ย เป็นเบต้ากลูแคนเกรดเข้มข้น และเป็นเกรดเข้มข้นครับหนึ่งเม็ดมีหกร้อยมิลลิกรัม เป็นเบต้ากลูแคนเกือบสี่ร้อยมิลลิกรัมครับ นอกจากนั้นจะเป็นวิตามินที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย และจะเป็นวิตามินที่ส่งให้เบต้ากลูแคนมันออกฤทธิ์ ออกฤทธิ์ได้เต็มที่ ไม่ผิดหวังครับ นะสบายใจได้มีเครื่องหมายอย.ได้รับอนุญาตจากอย.เรียกว่าเป็น เบต้าวันแห่งเดียวเท่านั้นแหละครับ ที่เราขายในราคาขายส่ง ไม่ใช่ระบบ direct sale ไม่ใช่ระบบมีลูกทีมแม่ทีมหลานทีมไม่มีครับ ดังนั้นสบายใจได้ นะสบายใจได้ เป็นการซื้อเรียกว่า ในราคาขายส่งกันเลย ขวดเดียวก็ได้ในราคาขายส่ง อ่ะจดหมายเลขโทรศัพท์ไว้จดไว้แล้วโทรศัพท์มาหลังเก้าโมงเช้าของทุกวันจะรีบส่งให้ ศูนย์สุขภาพเบต้าวัน ศูนย์สอง สามเจ็ดสาม หกห้า สองเก้า หรือจะโทรศัพท์มาที่กระเบนธงได้เลยไม่ต้องเกรงใจเอาเอาหมายเลขของกระเบนธงนะ หลังเก้าโมงเช้านะครับโทรศัพท์เข้ามา ศูนย์แปดหนึ่ง สี่แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่งสองสาม ศูนย์แปดหนึ่ง สี่แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่งสองสามลาไปก่อนนะครับคุณผู้ฟังโชคดีครับสวัสดีครับ
รายงานข่าวจากวงการแพทย์แจ้งว่ามหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกเกือบสามสิบมหาวิทยาลัยนำโดยมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดได้เปิดเผยรายงานเกี่ยวกับสารอาหารเบต้ากลูแคนว่าในปัจจุบันเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์เคยค้นพบศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์วิจิตรบุญญาโหตระได้บันทึกเรื่องเบต้ากลูแคนไว้ในหนังสือศาสตร์ชะลอวัยว่าเบต้ากลูแคนจะเป็นสารอาหารธรรมชาติที่มีคุณสมบัติเป็นยาที่ดีที่สุดในโลก อย.ของประเทศสหรัฐอเมริกาจัดให้เป็นอาหารเสริมที่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ เบต้ากลูแคนใช้ป้องกันและรักษาโรคมะเร็งสำหรับนายแพทย์นิวัฒน์ศิตลักษณ์ได้กล่าวไว้ในหนังสือการแพทย์บูรณาการว่าเบต้ากลูแคนคือผู้ฆ่ามะเร็งตัวจริงส่วนศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้เปิดเผยไว้ในหนังสือชื่อเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์เคยค้นพบเหมาะสำหรับผู้ที่รักสุขภาพและผู้ป่วยเป็นโรคภูมิแพ้โรคเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคหัวใจโรคอัมพฤกษ์อัมพาตมือชาเท้าชาไม่มีแรงโรคตับโรคไตโรคกระดูกเสื่อมหรือโรคร้ายอย่างมะเร็งตลอดจนโรคอื่นๆ
วันนี้ผมก็จะได้มีโอกาสมาเล่าถึงผลิตภัณฑ์ที่ผมถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดในโลกนะครับแต่ร้อยร้อยมิลลิกรัมเนี่ยราคาถึงสองร้อยดอลลาร์ต่อเม็ดนะก็ประมาณจะประมาณ เจ็ดพัน บาทต่อเม็ดนะครับซึ่งทำให้ขณะนั้นมีประโยชน์สำหรับการวิจัยอย่างเดียวนะครับประสิทธิภาพของเบต้ากลูแคนฮะ คือคือถ้าเราเอาถึงมหาลัยรับรองนะมีเกือบสี่สิบมหาลัยชั้นหนึ่งของโลกเลยนะฮะ top ร้อยเนี่ยหลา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 ยมหาลัยนะอันที่หนึ่งคือมหาลัยฮาร์วาร์ดเนี่ย top หนึ่งของโลกนะไอ้ที่สองคือตูเลนที่ผมได้เรียนมาและตูเลนเนี่ยจับเรื่องนี้มาตลอดเลยนะฮะเรื่องเรื่องไอ้เบต้าแคน ต่อมาก็ เอฟ ดี เอ อเมริกานะแล้วก็เบเลอร์แล้วแมคกิลนะแคลิฟอร์เนียดุกนะแล้วก็วอชิงตันแล้วก็แม้แต่สถาบันวิจัยรังสีพิทักษ์สหรัฐอเมริกาก็ศึกษานอกจากนี้มีฮะในอเมริกาเนี่ยได้เอาเบต้ากลูแคนเนี่ยแกแคนาไปรักษาโรคแอนแทรกแอนแทรกนี่เขากลัวมากในสงครามไอ้เชื้อโรคฮะ ตัวเดียวเลยนะฮะ ตัวเดียวที่รักษาแอนแทรกแล้วก็ทำให้คนรอดได้คือเบต้ากลูแคนฮะเพราะการที่เบต้ากลูแคนเนี่ยสามารถทำให้แอนแทรกหายได้เนี่ยมันถือเป็นไม่ต้องถามเรื่องอื่นเลยฮะ อันนี้ไปดูนะแอนแทรกเป็นตัวที่ถือเป็นหน้าและทำโดยรัฐบาลอเมริกันเพราะฉะนั้นตัวซัดดัมฮุเซนเนี่ยจะเอาเอาเอาแอนแทรกใส่ซองจดหมายมาเปิดก็ตายติดเชื้อโรคนะเพราะแอนแทรกตายแน่ๆถ้าเป็นนะแต่ตัวนี้ปรากฏว่าทดลองนะไม่ได้ทดลองในคนทดลองในหนูนะฮะเพราะในคนเขาไม่ยอมผิดกฎหมายฮะเขาถือว่าโรคนี้ร้ายแรงเกินที่จะทดลองในคนทดลองในหนูหนูรอดเลยฮะ
ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้ยืนยันไว้ชัดเจนว่าเบต้ากลูแคนเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์เคยค้นพบท่านที่สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ศูนย์สุขภาพหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด สาม หก ห้า สอง เก้า และหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า สาม ศูนย์ สาม เก้า สี่